จับตาสัมพันธ์ต่ายอรทัยวินวิลเลียมหลังมอบดอกไม้ให้ส่วนตัว แห่จับตาสัมพันธ์ต่ายอรทัยวินวิลเลียมหลังมอบดอกไม้ให้ส่วนตัว เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานต่ายอรทัยดาบคำเจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่งซึ่งถือว่าเธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมากแต่ถึงแม้เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วแต่เธอก็ยังคงความน่ารักไว้ไม่เปลี่ยนแปลงที่ก่อนหน้านี้ลูกทุ่งดอกหญ้าต่ายอรทัยที่เพิ่งมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานกับวินวิลเลียมเป็นครั้งแรกที่สปป.ลาวและมีโอกาสได้ติดตามไลฟ์สไตล์ในโซเชียลของอีกฝ่ายโดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่าน้องวินรู้จักเราจากการที่คุณพ่อคุณแม่ฟังเพลงเราแล้วเขาก็ใช้เพลงของพี่ต่ายเป็นแรงบันดาลใจเท่าที่ได้สัมผัสและติดตามไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนที่ตั้งใจจริงมากใช้วิกฤตในช่วงโควิดเดินตามฝันของตัวเองลงมือเอาจริงเอาจังลองผิดลองถูกผ่านการเรียนรู้มาโดยตลอดจนมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองซึ่งจริงๆเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำร่วมกับคนไทยหลายแบรนด์แล้วแต่ที่สปป.ลาวน้ำปลาร้าปรุงสุกสำเร็จรูปถือเป็นผู้บุกเบิกเจ้าแรกของที่นั่นเลยทีเดียวเราเองก็ดีใจที่ได้รับโอกาสไปร่วมเปิดงานสินค้าของน้องที่สปป.ลาวในครั้งนี้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันและให้กำลังใจพร้อมอวยพรให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจซึ่งน้องเองก็ได้ขอบคุณตลอดอยู่ตลอดเวลาซึ่งล่าสุดทางด้านบ่าววินเศรษฐีลาวหอบช่อดอกไม้ให้ต่ายอรทัยซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแห่แสดงความเห็นไอจีสนั่นบอกว่าน่ารักมากๆเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวรวมถึงยังมีชาวเน็ตบางส่วนแอบจิ้นต่ายอรทัยบ่าววินด้วยโดยบอกว่าน่ารักและเหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียวซึ่งเมื่อถามสาวต่ายอรทัยว่ารู้จักหนุ่มวินมาก่อนไหมเธอบอกว่าถ้าส่วนตัวต่ายไม่ได้รู้จักน้องวินแต่เราก็ตามโซเชียลของเขาตลอดก็จะตามการสู้ชีวิตของเขาแล้วน้องก็จะถามย้ำตอนที่ไปรับที่สนามบินว่าพี่ต่ายรู้จักพิมรี่พายไหมต่ายก็ตอบว่ารู้จักสิพอดีที่ประเทศไทยเขาดังอยู่แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สู้ชีวิตเหมือนกันเขาก็บอกว่าผมไม่ต่างจากพิมรี่พายเลยผมก็สู้ชีวิตแบบนั้นแล้วผมก็ใช้วิกฤตโควิดสู้ตามความฝันเราก็บอกว่าสู้ๆก็นั่นแหละค่ะเราติดตามและก็มีโอกาสได้พูดคุยในช่วงวันที่น้องเปิดโอกาสให้เราไปร่วมงาน